ให้บุญสูเฮาต้องเจรจากันเรื่องมันบ่ทันแล้ว จากสิทำจังไดแล้วน้องสาวโตนั่นมัน
เอา
บอกไปมาเพื่อนอายบุญสู้ผู้นั้นอย่าฝันต่อสิแต่งงาน
จ้า ไม่หนังไป
มึงสร้างมาหนาด้านหาสร้างเรื่องอับปี จันสีอายเต็มที่พ่อแม่มีตระกูลชัง คนคือกันยามนาเงินแห้งหลงสักพา
โอ้ยพ่อ
อีปานมา
ตายแล้วตายแล้ว
อีตาแข็ง
โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้บุญสูมึงอย่ามาบังแกงแย่งเอาหน้าดื้อดื้อสิมาคือสร้างบ่อาย อีเวนเอ้ย อีปานกูเคยเตือนมึงแล้วหนังสามแก้วผูกมาอยู่เนาะไฟตันหาสิงสูสามสิมาหน้าด้านมาหารแย่งผู้บ่าวกูมึงสิคุยสิเว้ากับผู้บ่าวทางไหนเชิญมึงไปหามันก็ใส่ใจพ่อดีแต่บุญสู้คนนี้กูขอที่โลกสะก่อนจักน้อยเรื่องสิฮอนฉันมึงย้อนกระทรวงตายมึงเข้าจะไม่ปานฮะ ห้ามเว้าแล้วก็ห้ามเถียงมานี่ดู ลองว่ามา
บ่เอาบานบ่เมื่อบานจะอยู่กับไอ้บุญสู้
น้องน้องน้อง
มึงสิเมื่อเขาบอกเมื่อฮะ
โอ้ย
มึงสิอยู่น้ำเขาได้จังใด
แม่สิเมื่อพ่อไอ้บุญสู้ดอกเอ้ย
ว่าได้มึงต้องเมื่อพากูเดี๋ยวนี้มึงสิเมื่อตัวมามึงมาได้ไหม
ค่อยว่าค่อยจากัน เนี่ย
มึงสิเมื่อปะ
เนี่ย
เมื่อปะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เอาอีปอบนี่แม่กูนั่งพังอยู่นี่มึงก็บอกเก่งมาอย่างน้อย เอามึงก็พ่อคือพ่อแท้ คือความเข้าใจแต่กูเป็นเซี่ยวมึงเต้ เอ๊ พี่กันน้องกันค่อยเบาค่อยจาตี